คุณรู้หรือไม่ว่าทีมเล็กๆอย่างบอร์นมัธเป็นอีกทีมที่คอยสร้างและก็ปั้นนักเตะต่างๆสู่พรีเมียร์ลีกไม่น้อยนะครับเห็นได้จากชื่ออย่างอารอนแรมสเดลนาธานอาเก้และก็ยังมีอีกต่างๆมากมายที่มาจากสโมสรเดอะเชอรี่โดยเฉพาะทั้งห้าอันดับการขายนักเตะที่แพงสุดของพวกเขาครับปัจจุบันล้วนเป็นนักเตะชั้นดีทุกคนและแน่นอนวันนี้ขอบสนาม SPECIAL ของเราจะพาไปไล่เรียง top five การขายนักเตะแพงสุดของบอร์นมัธกันหน่อยและคุณจะได้รู้เลยนะครับว่าบอร์นมัธก็เป็นอีกทีมที่มีการทำธุรกิจโคตรฉลาดแม้จะไม่ใช่ทีมใหญ่ก็ตามไปดูกันเลยจ้า คนแรกอันดับที่ห้าอารอนแรมเดลขายไป สิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์แม้ว่าจะลงเล่นกับบอร์นมัธแค่เพียงซีซั่นเดียวแต่เราเชื่อว่ายังมีบางคนจำภาพแรมเดลในสีเสื้อเดอะเชอรี่ได้ครับเพราะว่าบอร์นมัธถือว่าเป็นทีมแรกๆที่แรมเดลได้ลงเฝ้าเสาในพรีเมียร์ลีกหลังจากพวกเขาซื้อนายด่านอังกฤษมาจากเชฟฟิลด์ได้ค่าตัว แปดแสน ปอนด์ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด จากนั้นก็ปล่อยยืมกับสองสโมสรก่อนจะนำนายประตูรายนี้กลับมาใช้งานเองในปี สองพันสิบเก้า แต่มันน่าเสียดายครับที่การเซฟของแรมเดลก็ไม่เพียงพอช่วยให้บอร์นมัธรอดตกชั้นในซีซั่นนั้นพวกเขาจึงจำใจต้องขายแรมเดลคืนกลับให้เชฟฟิลด์ได้ราคา สิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งมากกว่าตอนซื้อมาถึง ยี่สิบสาม เท่าก่อนที่เชฟฟิลด์นะครับจะขายแรมเดลให้กับอาร์เซนอลต่อในภายหลังนั่นเองครับอันดับที่สี่คาลัมวิลสันราคา ยี่สิบ ล้านปอนด์นี่เป็นนักเตะระดับตำนานของสโมสรบอร์นมัธที่คว้าตัวมาจากโคเวนทรีด้วยค่าตัวไม่ถึง สาม ล้าน และในเพียงแค่ซีซั่นแรกที่เข้ามานะครับวิลสันก็กดไปถึง ยี่สิบ ประตูกับ สิบสาม แอสซิสต์พาบอร์นมัธเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นับจากวันนั้นพี่แกก็อยู่กับทีมมาตลอดจวบจนบอร์นมัธตกชั้นไปในครั้งแรกตอนนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจขายวิลสันนะครับให้กับนิวคาสเซิลเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ ด้วยราคา ยี่สิบ ล้านปอนด์และวิลสันก็กลายเป็นหนึ่งในแกนหลังของทัพสาลิกาดงมาจนถึงทุกวันนี้เลยแหละครับ อันดับที่สามอาเนาดันจูมาราคา ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์บอร์นมัธซื้อตัวแนวรุกทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้มาด้วยเงิน สิบสามจุดเจ็ด ล้านมาจากคลับบรูซและก็ในซีซั่น สองพันยี่สิบ ที่บอร์นมัธตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกในรอบแรกดันจูมาเป็นคนที่คอยช่วยสร้างผลงานให้กับทีมในแชมเปี้ยนชิพซีซั่นนั้นทั้งการมีส่วนร่วมประตูถึง สิบ ลูกในเดือนเดียวจนคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแชมเปี้ยนชิพประจำเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด และต่อมานะครับยังได้รับโหวตเป็นผู้เล่นแห่งปีของบอร์นมัธอีกด้วยสุดท้ายบียาร์เรอัลในลาลิกาครับก็ตัดสินใจควักเงินมา ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์คว้าตัวไปหลังจบซีซั่นและก็เป็นอีกดีลที่บอร์นมัธประสบความสำเร็จในการซื้อมาขายไป อันดับที่สองไทโรนมิงขายไป ยี่สิบหกจุดห้า ล้านปอนด์รายนี้ไม่แน่ใจว่าทุกคนยังจำภาพกันได้ไหมว่ามิงเคยอยู่บอร์นมัธเพราะว่าคนนี้แหละครับแม้จะย้ายมาอยู่กับบอร์นมัธตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แต่กลับได้ลงสนามกับบอร์นมัธไปเพียง ยี่สิบสาม นัดเท่านั้นเหตุผลสำคัญก็คือพี่แกไม่สามารถแย่งตำแหน่งตัวจริงจากนาธานอาเก้ได้แต่อย่างน้อยๆครับมิงก็ได้รับโอกาสสำคัญด้วยการย้ายไปยืมตัวกับวิลล่าในตลาดหน้าหนาวปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ช่วยพาวิลล่าเลื่อนชั้นจากแชมเปี้ยนชิพสู่พรีเมียร์ลีกซึ่งนั่นก็ทำให้บอร์นมัธครับได้รับโอกาสในการขายนักเตะที่พวกเขาไม่ค่อยได้ใช้ให้กับวิลล่าแถมยังขายด้วยราคา ยี่สิบหกจุดห้า ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบเก้า เป็นราคาขายที่แพงเป็นอันดับสองของทีมมาจนถึงทุกวันนี้เลยแหละครับ อันดับที่หนึ่งนาธานอาเก้ขายไป สี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์เชื่อว่าหลายคนยังจำกันได้ว่ากองหลังทีมชาติฮอลแลนด์คนนี้แจ้งเกิดมาจากไหน อาเก้ได้ย้ายจากเชลซีมาร่วมทัพบอร์นมัธด้วยสัญญายืมตัว หก เดือนในปี สองพันสิบหก ซึ่งบอร์นมัธก็ตัดสินใจเซ็นสัญญาซื้อขาดมาถึงช่วงซัมเมอร์ด้วยค่าตัวสถิติสโมสร ยี่สิบ ล้าน และก็มันถูกนับว่าเป็นหนึ่งในการสัญญาที่ดีสุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรบอร์นมัธเลยแหละครับเพราะว่าปัจจุบันวันนี้ครับอาเก้ก้าวไปเป็นหนึ่งในกองหลังที่น่าจับตามองสุดในลีกอังกฤษก่อนจะถูกขายต่อให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี สองพันยี่สิบ ด้วยราคาค่าตัวสถิติสโมสร สี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์เป็นตัวเลขที่มากกว่าตอนซื้อมา สอง เท่าเลยทีเดียว และนี่คือขอบสนาม special หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะ